โย่วันนี้ผมอยู่กับเบนฟิลิปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาแกล้งเอเลียส ภารกิจก็คือเปิดเสียงเพลงในห้อง ตอนเอเลียสนอน เดี๋ยวนะไอจะทำให้เอเลียสหัวร้อนได้ไงก็คือ ทำลายข้าวของและหัวร้อนขีดสุดนั่นแหละตามเพลงโอ้โหโชคดีเอเลียส เอาละเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้เปิดไฟเปิดเพลงไงปิดแม่งเออ ใครเปิดอะไรวะไอ้กูนอนอยู่
Okay, are you ready?
ไอ้
Well, baby, put it
กูเจ็บหัว
Rock it, everybody, just like that.
เฮ้ยใครเปิดเพลงไม่เอากูดิ กูจะนอน นี่กลางคืนเว้ย ใครมาเปิดหมอลำ ไอ้หูกูเจ็บไอ้สัตว์หูกูจะแตก มึงปิดได้ไหม โอ้เสื้อกู จะไปแปลกๆเออช่างไปไง มึงเปิดเพลงหาเพื่ออะไร กูไม่อยากจะฟัง กูอยากจะนอน นี่มันดีวีดี ดีวีพ่องมึงตาย เปิดมึงไปด่าแม่มึงเหรอ เอ้ยอ้อยยอกเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ฟัง เปิดปิดสักที มึงยังไม่ปิดอีกมึงจะเปิดหาเหี้ยอะไรนี่มันกลางคืนเว้ยมึงเกรงใจชาวบ้านหน่อย โอ้โหตีหมอน สัตว์กูอยากจะตีใจมีเรื่องไอ้ไหนอีก กูไม่อยากจะฟังมึง มึงปิดเพลงได้ไหม ยังไม่ปิดอีก กูจะนอน โอ้ย กูนอนไม่หลับเลย กูอยากจะนอนกูไม่เอาแบบนี้ไม่เอา อะไรเนี่ยเพลงอะไรกูฟังไม่ออก มึงอย่าเปิดหมอลำอยู่ในห้องไอ้เบน กูอยากจะนอนไอ้สัตว์มึงจะยิงกูไหม ไม่ยิงกูใช่ไหม มึงกูจะเอาที่ฟาดหัวมึงให้หัวเลือดออก มึงแกไปไปกูไม่เอา เออสามีกูเจอแล้วมา ยังไม่ปิดอีก ยังไม่ปิดอีก กูอยากจะนอน มึงนอนไม่ได้เหรอนะมึงจะแกล้งกูเพื่อ อะไร ไอ้เป็นมึงไอ้กูไหมมึงปิดเพลงสักที เฮ้ยกูอยากจะนอนเฮ้ยไอ้เป็น กูอยากจะนอน ไอ้เป็น มึงปิดสักทีกูไม่เอา กูจะเอาที่ฟาดหัวมึง แต่ก็ฟาดหน้ามึงไอ้หน้าไม่ดอกับกูกูดอสุด ไอ้เบน มึงเป็นสักทีกูอยากจะนอน เออดี เอาเข้าไป ตัวกูแต่งมาลำ ใจโยโยโยโอ้โอ้โยโอ้อย่างนั้นนั่นแหละโอ้ ว่ะกูพอก่อนเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวกูเหนื่อย ไอ้เป็นมึงไงกูไป ตอนนี้กูไหวได้กูยอมแพ้แล้ว กูไม่อยากจะฟังเพลงมึงโอ้ย ไปสักทีกูอีกตัวไอ้นอนต่อ ไอ้แป้ มึงไปได้บ้านกูไม่เอาแล้วกูบอกไปแล้วกูไม่อยากจะฟังตอนนี้มันกลางคืนแล้ว มึงเกรงใจชาวบ้านหน่อย ชาวบ้าน แค่นี้จะมาฝากหัวกูก่อน หรือจะเอาหัวกำลัง เอาหัว กำลังมาฟาดหัวกูไอ้เบน มึงไปสักทีกูไม่เอากูไม่จะฟัง มึงยังไม่เชื่อกูอีก มึงยังไม่ฟังกูเลย มึงแกล้งกูมาทั้งชีวิต มึงไม่เรียก เว้นมั่งเลยสักวันเดียววันพักวันเจ้าไม่เว้น ไอ้เบนมึงไงยิงกูไหม กูจะคุยกับมึงอยู่ ไม่ได้กูจะเอาไอ้นี่ปาหัวมึง ให้หัว แตกสักที แดะออกมาจากชีวิตกู ไอ้เบน มึงไงกูไหม กูไม่อยากจะฟังเพลงมึงที่จะเปิดตอนนี้ กูจะเอา มาม่านั้นยัดปากมึงให้ตายวงไอ้เบน